สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ Hnumtongdangแหลงไหรให้เทือน จะพามาติดตาม น้องสาวเคียนซา มาเก็บมูลยาง หรือว่าเก็บขี้ยางอันนี้ วันนี้ก็มาติดตามน้องสาวเคียนซา เก็บมูลยาง เช้าที่เท่าไหร่แล้วครับ น้องสาวเคียนซาครับ
เช้าที่7ค่ะ
วันนี้ก็รับตังอีกนะ
รับจ้างค่ะเหนื่อยมากเลยนี่ดูดิขี้ยางเป็นถุงๆเลย
นี่คือใช้วิธีการ เอาถุง
ก้อนกับ
แล้วก็มาผูกกับ หูทั่งห่วงทั่งแล้วก็ลากขี้ยาง
6-7 เช้าก้อนๆ
ก้อนใหญ่โตเลย
โตมาก
แล้วก็มาติดตามหนุ่มน้อยคนนี้ ซึ่ง คุณแม่สาวเคียนซาก็พามาอยู่กะหนำด้วย สวัสดีผู้ชมหน่อยน้องพิพัฒน์ พาลูกมาอยู่ป่ายางก็มีกระหนำอะไรให้อยู่เรียบร้อย สวัสดีหน่อยดิว สวัสดีครับ แล้วมุมนี้ก็มาดู พี่มังกรช่วยทำงานด้วยวันนี้ พี่มังกร
ครับ
วันนี้มาช่วยทำอะไร
เก็บขี้ยาง
อ๋อเก็บขี้ยางเหรอ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยนะ
ครับ
นี่คือชีวิตของ คนใต้ เพื่อต้องการให้ลูกได้รับรู้ ว่าเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่ใช้ไป ได้มาจากการทำงานด้วยความเหนื่อยยากลำบาก นะครับ เก็บมาแล้วก็ทำการบรรจุถุง บนรถซาเล้ง คู่ชีวิตของสาวเคียนซา ขนาดทำงานเหนื่อยๆยังสวยเลย เฮ้ บรรจุใส่ถุงแล้วก็ มัดปากถุงพาขึ้นรถไปบรรทุกไปร้านอีกครั้งหนึ่ง ใครชอบ คลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กันได้ครับ หรือว่าเข้ามาที่ช่อง YouTube กดติดตาม ชีวิตของสาวเคียนซาและก็หนุ่มทองแดงแหลงไหรให้เทือนกันได้ ครับวันนี้ก็ ขอจบเป็น คลิปนี้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเด็กๆบ๊ายบาย